จำทำไมไม่รู้
คุณเพิ่งผ่าตัดมาคุณทำแบบนี้ไม่ได้นะคะ
ปล่อยฉัน นรินทร์ นรินทร์ลูกแม่ นรินทร์
คุณพิมพ์ทิวาคะ
ปล่อยฉันฉันจะไปหาลูกฉัน ปล่อย
ลูกคุณที่ไหนคะไม่มีหรอกค่ะ
เมื่อกี้ยังอยู่ตรงนี้เลยอะนรินทร์นรินทร์ นรินทร์ลูกไปไหนอะ ไป
ไหนคะไม่เห็นมีใครเลยสักคนค่ะ
เมื่อกี้ยังอยู่เลยนรินทร์กลับมาหาแม่นรินทร์นรินทร์กลับมาหาแม่ไปฉันบอกให้ปล่อยฉันไงแล้วไปไปปล่อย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 โอ๊ยปล่อยนรินทร์ โอ๊ยนรินทร์นรินทร์นรินทร์ยังมีแม่ไหมนะนรินทร์นรินทร์กลับมาหาแม่ก่อนนรินทร์ นรินทร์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 
อ้าว นั่งผิดโต๊ะหรือเปล่าจ๊ะ
ไม่ผิดหรอกจ้ะที่ฉันมานั่งที่เนี่ยเพราะว่าอีกหน่อยก็คงจะไม่ได้เห็นหน้ากันอีก
เธอหมายความว่ายังไง
เอ้า คุณนรินทร์ตายไปคนหนึ่งแล้วแล้วแม่ใหญ่ก็มาโดนยิงอีกนอนพะงาบพะงาบอยู่โรงพยาบาล เห็นทีว่าจะฟื้นยากโดนเข้าไปที่หัวขนาดนั้นน่ะอาจจะเป็นเจ้าหญิงนิทราโอ้ย น่าสงสาร
นี่ เธอสงสารหรือว่าเธอสมน้ำหน้าแม่ใหญ่เนี่ย
สงสารสิอย่ามาเมา
แล้วถ้าแม่ใหญ่ไม่ฟื้นทำไงอ่ะ
ก็ถ้าแม่ใหญ่ไม่ฟื้นคุณนิชาเจ้านายของฉันเนี่ยก็ต้องขึ้นแท่นบริหารเพราะว่าอาวุโสสูงสุดแล้วก็เป็นญาติสนิทกับคุณนารายอีกด้วย
แต่ คุณนเรศเนี่ยเขาเป็นลูกคุณนรานะ
โอ้ยคุณนเรศอะ แกเป็นลูกเมียน้อย ประสบการณ์การบริหารก็ไม่มีบารมีก็ไม่ถึงคุณนิชาเจ้านายของฉันเนี่ยเหมาะสมที่สุด นี่แล้วถ้าเกิดคุณนิชาเจ้านายของฉันขึ้นแท่นบริหารเนี่ยนะ พวกลุงลุงป้าป้าแก่เฒ่าเหลาเหย่แถวแถวเนี้ยก็คงจะต้องเก็บเสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋ากลับบ้านเก่ากันไปให้หมดเพราะว่าคุณนิชาเนี่ยแกคงไม่เก็บไว้หรอกจ้ะ
โถอย่าสมองกลวง นี่แกไม่รู้เหรอ ว่าแม่ใหญ่นะฟื้นแล้ว สติสตังค์ก็ยังเต็มร้อยเหมือนเดิม
ใช่แล้ว คุณทรายคุณนเรศเพิ่งโทรบอกเมื่อคืนนี้เอง
แม่ใหญ่ฟื้นแล้วเป็นไปไม่ได้อะ
โถ่เอ้ยแกหนังเหนียว นรกมันยังไม่ต้อนรับแกเลย ทำไมถึงได้ตายยากตายเย็นแบบนี้ ไอ้โจรกระจอกไม่มีน้ำยา คนแก่คนเดียวก็ปล่อยให้รอดมาได้ยังไง
นี่คุณนี่มาทำอะไรแถวนี้ครับ
คุณยังจะมีหน้ามาเดินเล่นอีกเหรอ รู้ไหมว่าพี่ใหญ่ฟื้นแล้วอาการครบ32ทุกอย่าง
แม่ใหญ่อาการดีขึ้นก็ดีแล้วนี่ครับ คุณนี่จะมาโวยวายผมทำไม
พอเถอะ ถอดหน้ากากของคุณออกได้แล้ว ฉันรู้หมดทุกอย่างว่าที่ผ่านมาคุณทำอะไรไว้บ้าง
ว่าไงนะครับ ผมว่าเราคุยกันแถวนี้ไม่ค่อยสะดวก ไปหาที่คุยกันดีกว่าครับ ศพรัศมีอยู่ที่ไหน
แสดงว่าแกฆ่านางนั่นสิ
ไหนแกบอกว่ารู้เรื่องของฉันทุกเรื่องไง จะมาหลอกถามโง่ๆทำไม บอกฉันมา ศพนางรัศมีอยู่ไหน
ฉันรู้ทุกเรื่องแต่เรื่องนี้ฉันไม่รู้จริงๆ
ฉันไม่เชื่อ บอกมาศพมันอยู่ไหน
ก็ฉันบอกว่าฉันไม่รู้ไง
ฉันฆ่าแกแน่ถ้าแกไม่บอกว่าศพมันอยู่ที่ไหน
ถ้าฉันเอาศพรัศมีไปจริงๆ แกฆ่าฉัน ศพรัศมีอาจจะส่งไปถึงนางทรายแล้วก็ได้
ได้ ถ้าอย่างนั้นศพต่อไปจะเป็นลูกสาวแก
แกอย่าทำอะไรลูกสาวฉันนะอย่าทำอะไรลิตานะแกอย่าทำอะไรลิตาลูกสาวฉันนะ แกอย่าทำอะไรฉันนะไม่งั้นฉันจะแหกปากให้ทุกคนมาช่วยแล้วก็แฉว่าแกเนี่ยกำลังจะฆ่าฉัน ฉันจะแฉว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นในภูนาลาเป็นฝีมือของแกไป
เอาเลย ถ้าแกคิดว่าจะใช้วิธีง่ายๆแบบนี้เล่นงานฉันก็เอาเลย แต่ฉันจะทำทุกทางให้แกสองคนแม่ลูกไม่มีที่ยืนอยู่ในภูนาลานี่ ฉันจะทำให้แกต้องกลับไปยืนขายข้าวแกงเหมือนแต่ก่อนก่อนที่แกจะมาเสวยสุขอยู่นี่
ไอ้เลว
บอกฉันมา ว่าศพนางรัศมีอยู่ที่ไหนไม่งั้นแกไม่ได้ออกจากห้องนี้แน่ บอกฉันมา ศพนางรัศมีอยู่ไหนฉันบอกให้บอกมา
ฉันไม่รู้ ฉันรู้แต่ว่า แกฆ่ารัศมี และกิติภูมิแกก็เป็นคนฆ่า
ฉันไม่ได้ทำ
แกเป็นคนฆ่ากิติภูมิและแม่ใหญ่ก็เป็นรายล่าสุด แกนี่มันโง่นะที่ทำไม่สำเร็จ ทั้งๆที่นางสายก็ตามไปด้วย แทนที่แกจะจัดการได้ทั้งคู่ โถ่เอ้ยเดี๋ยวนี้ฝีมือแกมันตกเหรอไม่เป๊ะเหมือนรายแรกๆเลย
หุบปาก
แกคิดจะฆ่าฉันเนี่ยมันไม่ง่ายหรอกนะ ศพของรัศมีอาจจะอืดกลางภูนาลาเพื่อแฉความเลวแล้วก็ความอำมหิตของแกที่มีต่อครอบครัวภูสินจำเอาไว้
นางนิชา
คิดจะกำจัดฉันเหรอ ฉันหรือแกกันแน่ ที่จะถูกกำจัด เดี๋ยวได้รู้กัน
เมื่อวานคุณลลิตาบอกทรายว่าได้ยินคุณนี้คุยโทรศัพท์กับแม่ใหญ่ว่าจะไปตามหาคุณนรินทร์ที่อ่างเก็บน้ำ คุณลลิตาก็เลยมาบอกทราย
ค่ะ ทำไมเหรอคะ
แม่ใหญ่ยืนยันกับทรายเองนะคะ ว่าไม่ได้คุยโทรศัพท์กับคุณนี้ ตกลงเรื่องมันเป็นยังไงกันแน่คะ
พูดออกมาเถอะลิตา ไม่ต้องกลัวหรอก พี่เชื่อว่าน้องพี่ไม่ได้คิดร้ายกับใคร
ทั้งหมดเป็นแผนของแม่ค่ะ แม่รู้มาจากลิซ่าว่าแม่ใหญ่กับรัศมีเนี่ยจะไปตามหาพี่นรินทร์แถวอ่างเก็บน้ำ แม่ก็เลยแกล้งทำเป็นคุยโทรศัพท์ให้ลิตาได้ยิน พอรู้ว่ายังไงลิตาก็ต้องมาบอกคุณทรายแน่ๆ
คุณนี้ก็เดาได้ว่าทรายต้องไม่ฟังเฉยๆแน่ๆ ทรายยังไงก็ต้องตามไป
แล้วทรายก็หลงกลอันนี้จนต้องรีบตามออกไปจริงๆ ทั้งๆที่ผมก็เตือนแล้วว่าห้ามออกไปไหน
แม่ตั้งใจให้คุณทรายถูกแม่ใหญ่เล่นงานนะคะ
แต่ดันกลับกลายเป็นว่าทรายไปช่วยชีวิตแม่ใหญ่เอาไว้
สรุปที่ทรายไปเนี่ยดีหรือไม่ดีกันแน่
ผมไม่ได้บอกว่าไม่ดีซะหน่อย ก็คนมันเป็นห่วงไม่เข้าใจหรือไง
คุณทรายกับพี่นเรศคงไม่ได้คิดว่าแม่เป็นคนวางแผนฆ่าแม่ใหญ่ใช่ไหมคะ ถึงแม้แม่จะไม่ใช่คนดีอะไรมากแต่ลิตาก็เชื่อว่าแม่ไม่มีทางสั่งฆ่าใครได้แน่ๆค่ะ จริงๆนะคะ
เราอย่าเพิ่งคิดไปถึงขั้นนั้นเลยค่ะ เรื่องคนร้าย เราเดาหรือสงสัยใครโดยที่ไม่มีหลักฐานไม่ได้หรอกค่ะ
พี่ว่าเรื่องตามหาคนร้ายเนี่ย ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของตำรวจเถอะ อย่าเพิ่งคิดมาก นะ
ค่ะ
ไอเลดไอเลด ตำรวจท้องที่โทรมาตะกี้นี้ บอกว่ายังตามหาพ่อลูกคู่นั้นไม่เจอ สงสัยถ้าไม่ได้เรื่องจริงๆ เดี๋ยวฉันต้องไปตามหาเบาะแสเอง
เออ
ตามหาเบาะแส ทำไมหมอจิตเวชต้องไปตามหาเบาะแสด้วยล่ะคะ
คือ ไอเลดช่วยหน่อยสิ
สวัสดีครับพูดอยู่ครับ เจอแล้วเหรอครับ
เฮ้ยนี่คุณหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะหยุด เมื่อกี้คุณหมายความว่ายังไงคะที่คุณบอกว่าคุณตามหาเบาะแสแล้วไหนจะเรื่องที่คุณบอกว่าตำรวจท้องที่อะไรของคุณอะอ๋อแล้วก็อีกเรื่องหนึ่ง
โอเคโอเคผมสารภาพก็ได้
งั้นคุณก็พูดมา
คือ ผม
พูดมาสิ
สารภาพว่า ผมเป็นตำรวจ แล้วผมก็ชอบคุณ
นี่คุณไม่ต้องมาเปลี่ยนเรื่องเลยนะแล้วทำไมคุณไม่บอกฉันแต่แรกว่าคุณเป็นตำรวจอะฮะ ทำไม
ผมต้องปลอมตัวเพื่อที่จะช่วยนเรศมัน
ช่วยพี่นเรศ แล้วทำไมต้องช่วยพี่นเรศด้วยอะ
นเรศมันถูกปองร้าย ตอนที่มันไปหาผมที่กรุงเทพเพื่อที่จะปรึกษาเรื่องพี่ชายที่หายตัวไป มีคนไปดักทำร้ายมัน
แล้วพวกมันเป็นใครอะทำไมพวกมันต้องทำร้ายพี่นเรศด้วยอะ
นี่แหละ ที่ผมพยายามจะหาคำตอบ และหาตัวคนร้ายให้ได้ ผมถึงต้องแฝงตัวไม่ให้ใครรู้
โอเค ฉันเข้าใจคุณก็ได้ ขอบคุณนะคะที่คุณคอยช่วยเหลือพี่นเรศ แล้วก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะว่าฉันจะปากโป้งเอาเรื่องนี้ไปบอกใครอะ
ผมดูออกว่าคุณไม่ได้เป็นคนปากโป้ง เพราะว่า คุณเป็นคนปากสวยมากกว่า
คุณก็ปากหมา อุ๊ย ฉันหมายถึงหวานนะคะ
เจอตัวคนร้ายไหมครับ
ไม่เจอครับ เจอแต่รถจอดอยู่ คนร้ายน่าจะขับมาถึงตรงนี้แล้วจอดรถทิ้งไว้ เพราะมันรู้ว่าถ้าขับต่อไปเนี่ยยังไงต้องเจอด่าน จากนั้นก็น่าจะหนีไปกบดานสักที่หนึ่ง หรือไม่ก็หนีไปตามช่องทางธรรมชาติ ไปยังประเทศเพื่อนบ้าน แต่ไม่ต้องห่วงนะครับ ผมสั่งกำลังของเราออกตามหาแล้ว
อ้าวอาอิดผมว่าจะโทรบอกพอดีเลยครับ
พอตำรวจโทรหาอาก็รีบมาเลย นี่แสดงว่าไอ้พวกโจรเนี่ยมันชำนาญที่แถวนี้มากเลยนะ มันถึงได้หนีกันไปได้
พบกระเป๋าอยู่ที่เกิดเหตุครับผู้กอง
กระเป๋าแม่ใหญ่นี่คะ
ถ้าอย่างนั้นผมรบกวนเอาไปคืนให้คุณพิมพิวาหน่อยนะครับ ถ้าเกิดว่ามีอะไรเสียหายหรือสูญหายเนี่ย แจ้งความกับผมได้เลย
ค่ะ
ในผู้กองว่าไอ้โจรพวกนี้มันกระจอก ไม่น่าจะจับตัวยาก ไม่น่าจะหนีจากด่านไปได้ และนี่อะไร ทิ้งรถไว้ดูต่างหน้า ตัวมันหายไปไหนก็ไม่รู้
ไม่นะคะ เท่าที่ทรายดู พวกมันเหมือนมากันเอง ไม่น่าจะใช่พวกโจรปล้นชิงทรัพย์ธรรมดาหรอกค่ะ
เราก็ได้แต่เดา ความจริงเป็นยังไงก็ไม่มีใครรู้
คนที่รู้เหตุการณ์ก่อนหน้าก็มีแต่แม่ใหญ่กับรัศมีเพราะว่าตอนที่ทรายเข้าไปแล้วเนี่ยก็เจอพวกมันทำร้ายอยู่
รัศมีก็มาหายตัวไป ส่วนแม่ใหญ่ก็ เมื่อเช้าเนี่ย อาโทรไปที่โรงพยาบาล พยาบาลบอกว่าเมื่อคืนแม่ใหญ่อาละวาดหนัก เฮ้ยเห็นคุณนรินทร์มาหาที่โรงพยาบาล อาว่าตอนนี้ เราเอาอะไรกับแม่ใหญ่มากไม่ได้หรอก
ฉันเห็นลูกชายฉันจริงๆนะคะคุณหมอ ลูกชายฉันยังไม่ตาย เมื่อคืนเขากลับมาหาฉัน เขายืนรอฉันอยู่ข้างนอกอะ นี่พวกคุณไม่เชื่อฉันเลยหรือไงลูกชายฉันสติยังดีฉันจำได้ลูกชายฉันเป็นคนดีเทวดาก็เลยคุ้มครองให้เขายังมีชีวิตรอดอยู่ ถ้าพวกคุณไม่เชื่อ คุณก็ปล่อยฉันไปสิฉันจะไปตามหาเขาแล้วก็พากลับมาให้พวกคุณดู
คุณออกไปไม่ได้นะครับ
เอกสารล็อตสุดท้ายแล้วถ้ายังไม่เจออะไรผิดปกติอีกแสดงว่าเงิบ เจอแล้ว2 ล้านแรกที่หายไปอยู่นี่นี่เอง
ไปจัดการนางสมศรีก่อน ถ้ายังเก็บไอ้นั่นเล่กับนางสายไม่ได้เนี่ย ก็ต้องให้ใครจับได้ว่าเรายักยอกเงินออกมา
ยายป้านั้นนั่งคลุกอยู่ในห้องทำงานทั้งคืน มันต้องกำลังหาทางเล่นงานพวกเราอยู่แน่
พยานปากสำคัญก็คือรัศมี ยังไงทางคุณตำรวจต้องรีบหาตัวเขาให้เจอนะครับ
ถ้าแค่หลงป่าธรรมดาเนี่ย ก็คงไม่มีปัญหาอะไรครับ น่าจะตามหาเจอไม่ยาก แต่ถ้าเกิดบาดเจ็บขึ้นมา หรือเลวร้ายกว่านั้น อาจจะเสียชีวิตไปแล้วครับ
ผมไม่อยากให้คิดอย่างนั้นนะครับ ผมอยากให้คิดในทางที่ดีไว้ก่อน ว่าคุณรัศมียังมีชีวิตอยู่ เขาอาจจะบาดเจ็บหรือจะยังไงก็แล้วแต่ แต่ยังไงทางคุณตำรวจก็ต้องรีบหาตัวเขาให้เจอช่วยเหลือเขาก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป ผมไม่อยากให้คิดว่า เขาตายไปแล้ว
ผมเองก็แค่พูดกว้างๆนะครับว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ ยังไงทางเจ้าหน้าที่ของเราตามหาเต็มที่อยู่แล้วครับ ยังไงจะส่งข่าวให้ทราบอีกทีนะครับ
ขอบคุณครับ
ตอนนี้สองคนนี้มันอยู่ที่นี่เนี่ย แกรีบไปจัดการได้เลย แค่นี้นะ
ครับ
จะกลับกันแล้วเหรอ
ยังค่ะเดี๋ยวจะไปเยี่ยมแม่ใหญ่ที่โรงพยาบาลก่อนค่ะ
พอดีเลย อาก็ว่าจะไปเยี่ยมอยู่เหมือนกัน หวังว่าวันนี้แม่ใหญ่น่าจะได้ออกจากโรงพยาบาลแล้วนะ อยู่ที่นั่นนานๆน่ะน่าจะยิ่งเครียด อาการจะยิ่งกำเริบ เดี๋ยวอาขับรถตามไปนะเจอที่โรงพยาบาล
ครับ เมื่อกี้ทรายมองอีกทำไม
ทรายแค่สงสัยอะค่ะว่าคุณอิดคุยโทรศัพท์กับใคร คนร้ายหรือเปล่า ตอนนี้เราต้องสงสัยทุกคนนะคะ เพราะขนาดแม้แต่แม่ใหญ่ยังโดน ทรายว่าไม่ใช่การจี้ปล้นธรรมดา แต่เป็นการวางแผนมาอย่างดี
ผมก็คิดแบบนั้นเหมือนกัน
ครบแล้ว7,500,000 โอ้ยนเรศกับคุณสายต้องอยากรู้เร็วแน่ๆเลย ใคร?